ศูนย์หก นักแสดงพร้อมหรือยังคะ ถ้าเตรียมค่ะ
โอเคละแค่ท่าเตรียมนะ
ละพอจะเปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไปยอมมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็ตามหัวอย่าใส่ใจ เป็นแฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเล่นใส่หมอลำ หมุนอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงสมที่ตกฟ้าผ่าเปี้ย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 บ่เคยเขียดจักเทื่อแฟนสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนไปเปิด ย้อนที่คนไงมอง ไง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 มอง เพื่อนหญิงพร้อมบ่พายเพื่อนชายพร้อมบ่พายคนโสดขยับมา หัวใจมา ลุงหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา
วัยรุ่นเลยอ่ะ
ชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่า ลืมคนที่ทิ้งเราไป เป็นกันไม่บ่สนหัวก่อนผู้ใด เต้นหน้าเวทีบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยกไห หัวใจมัก
อ่าจบไปแล้วสำหรับ ไงง่อง
น่ารักกันมากเลยค่ะ
น่ารักมากลูก อ่าลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ แนะนำตัวกันหน่อยไหม เจียเจียมี น่ารักมาก แนะนำตัวกันหน่อยไหม คะ แนะนำตัวกันก่อนไหมลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องครับ
น้องพับ น้องพับ ฝึกนานไหมลูกแคนเนี่ย ไม่นาน เก่งมากลูก ชื่ออะไรคะ ก้องใช่ไหมคะ ป้าก็ฟังไม่ค่อยได้ยินเลย เก่งมากลูก หันหน้าไปทางท่านผู้ชม ชื่อน้องอะไรลูก
น้องเชล่าค่ะ
น้องเซล่าเหรอคะ เซล่า ป้าหูไม่ค่อยดีแล้ว อ่ะน้องเนยเอามั่งสิป้าหูไม่ค่อยดีแล้ว
น้องยานีนค่ะ
ยานินอ๋อ อ่ะคนนี้ชื่ออะไร
น้องปังปังค่ะ
ปันปันอ่ะ
น้องปิ่นมุกค่ะ น้องบัวขาวครับ
ผาอ๋อน้องภูผานะคะ อ่าทางนี้ค่ะคนสวย
ชื่อน้องอิงฟ้าค่ะ
อิงฟ้าน้อง
น้องบัวใจค่ะ
น้องพองอ๋อชูใจค่ะ
น้องแซนค่ะ
น้องทราย แฟนอ๋อน้องแฟนค่ะหูไม่ค่อยดี
น้องน้องเนต้าค่ะ
น้องเนต้า เนต้า
น้องน้องต้นน้ำค่ะ
โอ้โห ต้นน้
เต้นเก่ง คนนี้นะคะ
น้องไอด้าจ้ะ
ำ ไอด้า น่ารักมากนะคะ
น่ารักมาก
จะขออนุญาต เรียนเชิญคุณหมอสตรีรัตน์นะคะ คุณหมอตัวต่ออ่า ขออนุญาตเรียนเชิญท่านมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆนะคะ
น้องๆน่ารักกันมากเลย อันนี้เอ่อฝึกซ้อมนานกันไหมคะเนี่ยอยากจะถาม
เรียนเชิญท่านมอบของที่ระลึกให้น้องๆค่ะ
น้องไอด้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวยๆตอนถ่ายรูปนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูป
เซล่า เซล่าจ๋า เซล่า สวัสดีคุณพ่อหรือยัง สวัสดีคุณพ่อคุณแม่หรือยัง
ค่ะต่อไปขอเชิญคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ คุณครูจิตตากับคุณครูสัติธรรับของที่ระลึกด้วยนะคะ ทั้งสองท่านเลย เชิญ
เชิญน้องๆอยู่ถ่ายรูปหมู่กับท่านผู้
เซล่าสวัสดี
ค่ะแล้วก็
บริหาร
ค่ะ
ขอเชิญน้องๆแล้วก็ท่านผู้บริหารคณะกรรมการผู้ทำงานนะคะ
ของเราก่อน
ถ่ายรูป